ผมเดินจงกรมรู้สึกไม่ได้อะไรครั้งนี้ได้ครับได้ครับ คุณทำกรรมฐานครั้งหนึ่งคุณได้อะไรเยอะครับ แต่รู้สึกว่าไม่ได้ นะครับมันไอ้สิ่งที่ได้เนี่ยมันเป็นตัว เขาเรียกอะไรตัวสะสมประสบการณ์ นะครับถึงเวลาปลงจริงๆเนี่ยตัวนี้จะพลังตัวนี้จะขึ้นมาช่วยเลยปลง นะครับไม่งั้นพระ บวชอยู่ไม่ได้ครับ ไม่มีพลังตัวปลงเนี่ย นะครับอยู่ไม่ได้เลยนะบวชไม่ได้เลยนะครับ ผมควรปฏิบัติอย่างไรให้สามารถผ่านได้ผ่านได้ครับ ผ่านแน่นอน ช้าช้าไม่ช้าก็เร็วคุณไม่ต้องไปเร่ง นะครับ คุณมีสองภาคแล้วตอนนี้ ภาคทางโลกเนี่ยคุณถอยออกมาแล้ว เหลือปฏิบัติไปเรื่อยๆเลี้ยง ประคองตัวรักษาสุขภาพ วันนี้ได้วันนี้ไม่ได้คือได้ไม่ได้สำเร็จไม่สำเร็จ สมหวังผิดหวังดังนั้นคุณใช้อารมณ์กลางๆครับ อัพยากตะอารมณ์ที่เป็นกลาง แล้วคุณจะได้ อุเบกขาขึ้นได้ไม่ได้ก็ขอให้ได้ทำ ตรงนี้สำคัญนะครับขอให้ได้ทำขอให้ได้ปฏิบัติวันนี้ได้ไม่ได้คือไม่ได้มุ่งว่า ได้ไม่ได้แล้วครับ บอกใบ้ให้ฟังนะครับ ถ้าคุณจะนิพพานมันต้องอารมณ์กลางครับ ไม่ใช่อารมณ์กุศลอกุศลอกุศลอกุศลก็ต้องทิ้งครับ ต้องทิ้งครับ เพราะมันมีภพชาติ แต่อารมณ์กลางๆไม่มีภพชาติครับนิพพานครับ บอกใบ้นะครับ ที่จะรักษาศรัทธาอยู่แล้วก็คือ ปัจจุบันครับให้อารมณ์ดีไว้ก่อนทุกอย่าง เป็นเรื่อง ผ่านมาผ่านไป นะครับอย่าไปจริงจังกับมันอย่าเอาอารมณ์ไปเล่นดังนั้นอารมณ์ตรงกลางเนี่ยจึงสำคัญที่สุดอัพยากตะ แล้วก็เป็นกุศลแล้วก็ ดับแล้วก็แผ่เมตตาที่ส่วนกุศลไป นะครับรักษาทำไมต้องรักษา จิตที่เป็นกุศลไว้เพราะว่ามันจะได้ดึงเรายังไม่หมดกิเลสอ่ะมันจะเลี้ยวไปทางนั้นอยู่เรื่อย นะครับมันต้องมีกุศลอกุศลไปคอยดึงไว้ แต่จริงๆแล้วที่จะนิพพานแล้วคืออารมณ์กลางๆครับเพราะไม่ต้องกลับมาเกิดอีกแล้ว ไม่มีเชื้อ นะครับ